สวัสดีทุกคน วันนี้มาดามก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ชีวิตเขาที่ไม่มีเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไง เหมาะกับคนที่ถามถึงคนที่เลิกลากันไปแล้วได้ไหมได้ หรือคนที่กำลังงอนงอนกันอยู่แบบว่า ตุ๊บป่องตุ๊บป่องนิ่งนิ่งดึงดึงกันอยู่ก็ดูได้ไหมเรามองว่าก็ดูได้เหมือนกันเออว่าช่วงที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยที่กำลังงอนกันเนี่ยที่เราที่เขาไม่มีเราเข้าไปวุ่นวายเนี่ยเขารู้สึกยังไงก็เป็นเหมือนเดิมนะคะเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสอันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะคะว่า ชีวิตเขาที่มันไม่มีเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไงเออจะละล้าหรือจะทุกข์ทมทรมานใจนะจ๊ะก็เป็นการดูโดยรวมนะยังไงก็เลือกกองได้แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะว่าชีวิตของเขาที่ไม่มี เราอยู่ในชีวิตเนี่ย เขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไงเอออันนี้เหมาะสำหรับถามถึงคนเก่าๆอาจจะเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่าคนคุยเก่าหรือคนที่เคยสนิทชิดเชื้อกันก็ได้ที่ยังไม่มีสถานะก็ได้เช่นกันหรือคนที่กำลังงอนๆกันอยู่งองแงงกันอยู่แบบ เออวันนี้ฉันไม่ทักไปดูซิว่าเธอจะทักมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าแต่ก็อยากรู้ว่าถ้าเราไม่ทักไปชีวิตเขาจะเป็นยังไงที่มันไม่มีเราเลยนะวันนี้ทั้งวันเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสส่วนใครที่อยากจะดูแบบว่าอยากมโนว่าเออถ้าเกิดคนที่เราคุยอยู่เนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะนะตอนนี้แต่เราอยากรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเราหายไปจากชีวิตเขาเขาจะเป็นยังไงอันนี้ก็ดูได้ไหมก็ได้เหมือนกันเออ เอามาดูซิว่า สำหรับคนกองที่หนึ่งคนที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงอยู่เนี่ยชีวิตเขาที่ไม่มีคนกองที่หนึ่งณตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงคะขอห้าใบค่ะ เป็นคำทำนายโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะ ชลิออด มีความหลั่นล้าในใจเกิดขึ้นนะอาบอกเลยนะจ๊ะอ่า ในเหรียญ The Moon คิดถึงเราอะ แต่ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะเหมือนเหมือนก้อนหินเนี่ยจะจะขยื่นจะทักทายจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยช้าเหลือเกินแต่ว่านึกถึงนะคะคิดถึงแล้วก็เจ็บปวดเออฉะนั้นที่จะหลั่นล้าเนี่ยไม่ได้จะออกนะเรารู้สึกว่าจะเข้าหามากกว่า แต่เหมือนกำลังจะตัดสินใจเออคิดอยู่อ่ะโดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะว้าเหวค่อนข้างที่จะนึกถึงและคิดถึงพอคิดถึงเรารู้สึกยังไงแล้วรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเศร้ารู้สึกเหงาว้าเหวต้องการความรักต้องการความใส่ใจแล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะดูซิธนูปักอกทั้งสามดอกจะไม่เจ็บได้ยังไงแล้วเรารู้สึกว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะสำหรับคนกองนี้อย่าไปเร่งรีบกับเขานะคะ มองว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามา อ่าอาจจะทักทายอาจจะพูดคุยหรือทำอะไรบางอย่างให้เราได้รู้ว่า ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะเออ ฉันยังรู้สึกคิดถึงยังรู้สึกนึกถึงเธอนะเหมือนจะมีการแสดงออกบางอย่างที่มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่ไม่ได้รวดเร็วแบบที่เราต้องการนะจ๊ะให้เขาได้ตกตะกอนความคิดสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วเขาก็ชอบเรา อืม เอามาดูซิว่าเขาอยากคุยกับเราอยากได้ยินเสียงเราหรือเปล่าช่วงเวลาที่เราห่างกัน ขอห้าใบก็ดูหวั่นไหวดีนะคะคนกองนี้ขอโทษนะคะ ไพ่ ไพ่กระจัดกระจายนิดหนึ่งขอโทษนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยเขายังอยากคิดถึง อยากพูดคุยอยากได้ยินเสียงคนกองนี้ไหมขอห้าใบค่ะ จริงๆก็คิดถึงอยู่แล้วแหละจากหน้าไพ่ก็บอก มี The Death อะเอาจริงๆนะ เรารู้สึกว่าเขากำลังตัดสินใจบางอย่างที่จะจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ดังนั้นเรามองในแง่ดีไว้ก่อนว่าเอออาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ในใจเขาให้เขาตกตะกอนนิดนึง อ่ะบอกเลยมีการห่วงเรานะคะ ห่วงพื้นที่ส่วนตัวก็ห่วงนะห่วงเราก็ห่วงนะกลัวที่เราจะไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาก็ห่วงเหมือนกันเออ เนี่ยเขาชอบที่มีเราอยู่ในชีวิตมันเหมือนเพื่อนเหมือนคนที่ให้คำปรึกษาเหมือนคนที่พูดคุยกันได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นถ้าถามว่าเขาอยากคุยกับคนกองนี้ไหมอยากคุยสิ อยากคุยสิอยากได้ยินเสียงสิแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าอยู่ไกลอ่ะจริงๆแล้วเขาอยากจะมาหาคุณใกล้ๆด้วยซ้ำเดินทางมาได้เขาก็จะเดินทางมาแล้วแล้วก็บางคนที่อยู่แบบต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเนาะต่างภาษาเรารู้สึกว่า เวลาทะเลาะกันหรือเวลาห่างกันสักทีหนึ่งอ่ะกว่าเขาจะ take action อะไรจริงๆแล้วในใจเขาอยากจะมาหาคุณด้วยซ้ำนะ เหมือนประมาณแบบว่าถ้าอยู่หน้าปากซอยได้คือวิ่งไปแล้วอ่ะอืมอารมณ์ประมาณนี้ได้เหมือนกันอยากจะพูดคุยอยากจะมาหาแต่ส่วนหนึ่งคือเขาจะมีความรู้สึกที่มันยังมีความไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ มีความแบบ เออเว้นเว้นระยะห่างไว้หน่อยก็ดีนะแต่ก็ไม่อยากให้คุณจากไปอย่านึกออกว่ายังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตยังอยากพูดคุยยังอยากได้ยินเสียงยังอยากที่จะไปหาอยากจะที่ไปเจอ มองบอกเลยนะคะว่าคนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะจะมีการจบสถานะเดิมๆในที่นี้อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้หรือมีการเปิดอกพูดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความต้องการมากขึ้นด้วยได้เหมือนกันนะคะแต่อาจจะต้องให้เวลาเขาตกตะกอนความคิดความรู้สึกนิดนึงนะจ๊ะ อย่ารีบร้อนนะคะคนคนนี้ค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมาดูแนวโน้มในความสัมพันธ์หลังจากที่ดูคลิปนี้ในสามเดือนนี้ซิว่าจะเป็นยังไงเป็นโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะว่าความสัมพันธ์นี้แนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางไหนคะไพ่ อืมเจ็ดถ้วย อย่าเพิ่งไปคิดเยอะ อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปจินตนาการอะไรเยอะแยะนะคะ คนกองนี้ เนี่ยเอาจริงๆนะ คนกองเนี้ยชอบคิดเยอะ ชอบคิดมาก ชอบคิดไปเอง แล้วบางเรื่องอาจจะคิดในเรื่องที่แบบว่า บางครั้งอะคิดในแง่บวกให้ตัวเองมีความสุข มีไหมมีอาจริง ถ้าดูจากหน้าไพ่นะมี แต่พอมันมีความสุขแป๊บหนึ่งแล้วก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ มันจะโอเคเหรอ ก็จะคิดให้กลับมาวนลูปในรูปแบบเดิมๆที่จะไม่มีความสุขหรือด้านลบอยู่นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์เรามองว่าคิดอะไร อยากทำอะไรให้ทำ อยากสื่อสารอะไรให้สื่อสาร เช่น อยากที่จะแบบว่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขา อยากที่จะแสดงออกมากขึ้น อยากที่จะพูดคุยมากขึ้น คืออยากชวนไปกินข้าวก็ให้ชวนอารมณ์ประมาณนี้ อยากให้ทำอะไร อยากที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์คือให้พูดให้แสดงออกให้ทำเลย อย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่นึก แล้วก็อย่ากลัวไป เรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วอาจจะต้องเปิดใจกันมากกว่านี้ อ่า มันจะมีการขับเคลื่อนนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ อย่างที่บอกมันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องผลักดันความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่รอให้เขาเป็นฝ่ายทำ รอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหา รอให้เขาเป็นฝ่ายที่จะ เอ่อ ชวนพูดคุย ชวนนู่นชวนนี่ ดังนั้นเราก็ต้องเปิดโอกาส บางทีอาจจะไม่ต้องเข้าไปแบบว่าถึงขั้นแบบ เออ เข้าหาแบบตรงๆก็ได้ แต่แค่เปิดโอกาสให้มันดูง่ายมากขึ้น ก็ได้เช่นกัน อืม แล้วก็อะไรที่อยู่ในใจอ่ะ ก็พูดไป ก็คิดไป ที่เราคิด ที่เรานึกอ่ะ ที่เราไม่สบายใจ เราก็สื่อสารบ้าง บางทีเราไม่พูด เราไม่ ไม่สื่อสารเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะ อืม เขาไม่ได้มีจิตสัมผัสนะ อันนี้ต้อง ต้องคิดได้นะจ๊ะ แต่ความสัมพันธ์เรามองว่าหนึ่งมีการพัฒนานะ แต่อาจจะไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นแบบคบหาจริงจังอะไรในแบบที่เราต้องการถึงขนาดนั้น เพราะว่าเรายังมีพลังงานลบ ยังมีความรู้สึกไม่มั่นคง ยังมีความรู้สึกไม่มั่นใจอะไรบางอย่างอยู่ ทั้งที่จริงอ่ะ บางทีมัน มันสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่เนื่องด้วยตัวเราดึงดูดพลังงานลบในความสัมพันธ์นี้มามากเกินไปก็ได้ ให้ระวังไว้หน่อย แล้วก็สำหรับบางคนที่เป็นความสัมพันธ์ในความลับหรือมือที่สามหรือมากกว่าสองคนอ่ะ เรามองว่ามันมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากขึ้นก็จริง แต่ก็อาจจะไม่ได้ถึงฝั่งฝันสักขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็ขอให้แฮปปี้แล้วกันนะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ เออ ไม่เห็นไพ่ข้างบนนี่หว่า <laughs> ยังไงไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ เชา เอาละค่ะ มาถึงกองที่สองตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นได้เลยนะคะว่า ชีวิตของเขาที่ไม่มีเราเนี่ยเขารู้สึกยังไง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อความสัมพันธ์ที่ดูเลิกลาห่างเหินกันไปถามได้ไหมถามได้ แล้วก็หรือคนที่แบบกำลังทะเลาะกำลังงงๆกำลังแงงๆกันก็ดูได้ เออ ประมาณแบบว่าฉันวันนี้ฉันไม่ทักไปสองวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เธอรู้สึกยังไง อารมณ์ประมาณนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ เอ่อสำหรับคนที่ความรักดีอยู่แล้ว แต่อยากดูเพื่อการมโนว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาก็จะรู้สึกยังไงก็ดูได้ไหมก็ดูได้ อืม แต่ดูแล้วก็เพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเพื่อความแฮปปี้ เพื่อความแฮปปี้เนาะ อืม ให้มันมีความสุขแล้วกัน ดูได้ทุกเพศนะคะ เอามาดูเลยคำถามแรกว่า สำหรับคนกองที่หนึ่งที่สองนะคะ ว่าชีวิตเขาที่ไม่มีคนกองที่สองอยู่ในในชีวิตเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงคะขอห้าใบค่ะ Wheel of Fortune เหมือนจะหลั่นล้าเลยนะ มาดูไพ่ใบอื่นก่อนดีกว่า Devil หนึ่งถ้วย Tower เก้าไม้เด็กเหรียญอะ หนึ่ง ถ้ามองในแง่ดีนะคะ เรามองว่าเขาก็แบบ เอ๊ะคุณนะเล่นเกมอะไรกับเขาอยู่หรือเปล่านะช่วงนี้ จริงๆเขาค่อนข้างที่จะมีการหลงคลั่งไคล้หลงเสน่ห์คนกองนี้พอสมควรนะ อยากจะเข้าหาอยากจะพูดคุยนะ อันนี้มองในแง่ดีก่อนนะ อืม แล้วก็เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยที่เราไม่ได้ติดต่ออะไรกัน เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาคนนี้อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากที่จะกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์อยู่นะ แม้ช่วงแรกจะดูหลั่นล้า แม้ว่าช่วงแรกจะดู happy เออดูเป็นคนเจ้าชู้คุยกับคนนู้นคนนี้หรือชีวิตแบบว่า ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยอารมณ์ประมาณเนี้ยอืมช่วงแรกนะ แต่เรามองว่าพอใช้ เวลาไปสักระยะหนึ่งแล้ว เขาจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะ มันรู้สึกอะไรบางอย่างขาดหายไป อะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า อ๋อยไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็กลับมาคิดถึงคนกองนี้นะคะ จริงๆอ่ะเหมือนจะไปนะ แต่ไปไม่รอด อ่ะบอกเลยด้านความรู้สึกด้านจิตใจเขา เวลาที่เขาไม่มีคนกองนี้อยู่ในชีวิตคือแรกๆก็ happy แหละ แรกๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อย่างเต็มเหนี่ยว แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็อย่างที่บอกอ่ะ เฮ้ยมันขาดอ่ะ เหมือนชีวิตมันขาด เหมือนชีวิตมันแบบว้าเหวเหมือนอะไรบางอย่างที่ในใจต้องการอ่ะ แล้วมันไม่มีคนอื่นเข้ามาเติมเต็มอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะคะ อืม จริงๆอาจจะเหมือนไม่รู้ตัวว่า ในใจเขามีคุณอยู่ด้วยซ้ำเออ แล้วมาดูซิว่าเขาคิดถึงอยากพูดคุย อยากได้ยินเสียงคนกองนี้ไหม ขอห้าใบค่ะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงนะจ๊ะ เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงได้ อืม แอบส่องแอบมอง อยากจะคุยนะ แต่ไม่กล้าทักอ่ะ โอ๊ยทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> นึกถึงคุณคิดถึงคุณไหมก็อ่ะเรามองว่าบ่อยอ่ะ อาจจะไม่ได้ตลอดเวลาดูแบบว่าโอเวอร์ขนาดนั้น แต่เรามองว่าก็ก็ค่อนข้างที่จะบ่อย มีการแอบส่องแอบมองอยู่ไกลๆ แม้ว่าจะหน้าชื่นนะ แต่อกเขาตรม แม้ว่าจะดูว่าเขาจะมีความสุข มีความ happy ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนู่นนี่นั่น แต่ค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความทุกข์ใจนะคะ มีความเศร้าบางอย่างอยู่ในใจ แต่อีโก้ค่อนข้างสูงไง เออแล้วก็เหมือนนึกในใจว่าให้คุณทักเขา ให้คุณทักเขาอะไรอย่างเงี้ยให้คุณชวนคุย ให้คุณแสดงออกมากกว่านี้ อารมณ์ประมาณนี้อืมแล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะทำให้เขาก็มีความเครียดบางอย่างสะสม แล้วก็เอามาปนกับความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงค่ะ แต่อาจจะไม่ได้มากแบบโอเวอร์แต่ก็ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่เหมือนกันนะ มีแอบส่องแอบมองอยากคุยนะ อยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะแต่อีโก้อย่างที่บอกอีโก้บางอย่างมันสูง ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คุณเป็นฝ่ายแสดงออกมากกว่า อืม เหมือนจะน่ารักนะ แต่ฉันว่าไม่น่ารักอะทำไมเราต้องเป็นฝ่ายทำถูกปะเออทำไมคนกองนี้ต้องเป็นฝ่ายที่จะแสดงออก เป็นฝ่ายที่ open เขาจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ จะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยหรอ อ่ะ มาดูแนวโน้มแล้วกันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงเนี่ย ในสามเดือนนับจากวันนี้นับจากวันที่ดูคลิปนะคะ จะเป็นยังไง บางทีที่เขาทำตัวสนุกสนานมีความสุขในใจอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างนั้นนะจ๊ะ จริงๆค่อนข้างที่จะอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะเนี่ย ในสามเดือนนี้อะความสัมพันธ์ เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ คือไม่ได้มี commitment อะไรมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้คบกันนะ ที่มาดูกองนี้นะ เรามองว่าต่างฝ่ายต่างโสด แต่ความสัมพันธ์ก็ออกแนวแบบสามวันดีสี่วันไข้ อ่า คุณก็รู้สึกจริง ๆ แล้ว เรารู้สึกว่าคนกองนี้ก็รู้สึกแหละว่าเขาคนนั้นไม่ได้ตอบโจทย์คุณจริงจัง แต่ถามว่าตัดได้ไหมก็ยังตัดยาก เออ ยัง move on ยาก แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าจะได้สานความสัมพันธ์กันไหม มันก็อาจจะมี moment ที่มีความใกล้ชิดมากขึ้น แต่ก็จะมีโมบาง moment ที่ก็จะออกห่างออกไปเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่าเขาอ่ะจะไม่ทิ้งเราอ่ะนึกออกปะเดี๋ยว มันวนๆเวียนๆนะเดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็หายอะไรอารมณ์ประมาณนี้คือความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้น commitment ในแบบที่เราต้องการ แต่ถามว่ามันมี moment ฟินๆอยู่บ้างไหมในความสัมพันธ์นี้เรามองว่ามีนะ เอ่อตรงส่วนที่เรา happy ก็ยังมีอยู่ ตรงส่วนที่เรามีความสุขก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ อืม แต่จริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่าคนกองนี้จะรู้สึกว่าลึกๆแล้วอะ เขาก็ไม่ใช่คนที่เราต้องการอยากให้เป็นอะมันมีบางอย่างที่เขาเป็นแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ เอออารมณ์ประมาณนี้ ฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือออกแนวแบบ เหมือนเดิมอะก่อนหน้านั้นเคยเป็นยังไง เรามองว่าหลังจากนี้สามเดือนก็ยังเป็นอย่างนั้น แม้ว่าจะมี moment ที่ฟินๆเกิดขึ้นมาบ้างนะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะไปได้มากกว่านี้หรือไปไกลกว่านี้นะคะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยแหละที่จะสุขบ้างทุกข์บ้าง เออ ออกแนวแบบถ้ามีความสุขก็ดู happy ดีดานะ เออ แต่ถ้ามีความทุกข์ก็ค่อนข้างที่จะเครียดค่อนข้างที่จะ กดดันตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ปล่อยให้เป็นความรักหน้าที่แบบสบายๆนะ จริงๆคนกองนี้ไม่มีเขาก็อยู่ได้ อ่าบอกเลยไม่มีเขาก็อยู่ได้ แค่อาจจะเหงาใจไปบ้างแค่นั้นแหละ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีๆ รักที่น่ารัก รักที่สดใส รักที่ใส่ใจเราเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า เอาละค่ะ มาถึงกองสุดท้ายกันนะคะว่า ชีวิตของเขาที่ไม่มีเราอยู่ในนั้นนะเขารู้สึกยังไง อาจจะหมายถึงคนที่เราเลิกลาห่างเหินเงียบหายกันไปแล้วได้ไหมได้ หรือคนที่กำลังงอนงอนงองงองกันอยู่งองแงงกันอยู่ได้ไหมได้ หรือคนที่แม้ว่าความรักจะดีอยู่แล้ว แต่อยากดูเพื่อการมโนได้ไหมได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าไปถึงจริงจังนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันสิว่าชีวิตเขาที่ไม่มีคนกองนี้เนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้างคะ ขอห้าใบค่ะ ที่คนกองนี้นึกถึงอยู่นะ ชีวิตเขาคนนั้น เหมือน เหมือนกำลังแบบอยากได้ เหมือนตอนนี้ชีวิตเขาอยากได้อะไรบางอย่างกำลังอธิษฐานอะไรบางอย่าง หรืออยากให้บางอย่างมันกำลังดีขึ้นนะคะ อืม มาดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง มีความสุขนะ แต่ก็ไม่สุดนะเอาจริงๆ อ่า มีความสุขค่ะ เหมือนสบายกาย แต่อาจจะไม่สบายใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมาก คนกองนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาได้ หรือต่างด้านอายุ ต่างด้านสถานะอะไรบางอย่างได้ อืม ถามว่าในชีวิตเขาที่ไม่มีคนกองนี้ เขา happy ไหม มันก็ happy ในระดับหนึ่งนะ แต่มันดูไม่ค่อยมีความสุข แล้วก็ เขาก็รู้สึกเหมือนอย่างน้อยได้อย่างเสียอย่างก็ยังโอเคอะแต่ในใจเนี่ยจริงๆแล้วมีความต้องการคุณอยู่นะคะ มีการนึกถึง มีการคิดถึง บางคนอาจจะอยากกอด อยากสัมผัส อยากลูบไล้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อืม มีเหมือนประมาณแบบว่ามีเงินกิน มีเงินใช้ ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็สุขสบายในระดับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของฟุ่มเฟือยภายนอกอะเออ แต่ภายในอะโหยหาความรักความเมตตานะจ๊ะ มีความว้าเหวในใจเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้เลือกที่จะทำอะไรนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วอะ อืม แล้วเขาคิดถึงอยากพูดคุย อยากได้ยินเสียงคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึง เป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อืม ติดไม้มีการคิดหนักเลยนะ The Fool เก้าดาบ Queen ดาบ เด็กดาบ High Priestess จริงๆอ่ะ เขาอยากที่จะพูดคุย มีการคิดถึงนะ มี บอกเลยว่ามันก็มี มีการอยากจะพูดคุย อยากจะแบบว่าได้ยินเสียงอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมาก ความสัมพันธ์เนี้ยช่วงที่ห่างกันน่ะ ห่างกันด้วย อ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยดีหรอ เหมือนเขาพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าอย่า อย่าทำ อย่าทักไป อย่าคิดถึงอะไรอารมณ์ประมาณนี้เหมือนพยายามที่จะหักห้ามใจตัวเองนะถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะ ก่อนนอนทุกคืนเนี่ยอาจจะมีความเครียดสะสมเกิดขึ้นบางทีถึงขั้นนอนไม่หลับหรือมีอารมณ์แบบซึมๆร้องไห้ได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน อารมณ์เขาจะค่อนข้างที่จะขึ้นลงง่ายในช่วงเวลากลางคืนนะแม้ว่ากลางวันอาจจะดูร่าเริงอาจจะดูแจ่มใสแต่ตอนกลางคืนค่อนข้างที่จะดูเศร้าที่จะดูหมอง อยากได้ยินเสียงเรานั่นแหละอยากพูดคุยกับเรานั่นแหละแต่เลือกที่จะไม่ทำนะคะ อ่า ด้วยความที่มันมีสิบไม้ขึ้นเรารู้สึกว่า อีโก้ก็เยอะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่บางอย่างที่มันแบบให้เขาต้องรับผิดชอบอะแล้วก็เรื่องของความรักมันก็เลยเป็นการกดดันเขาปลายๆอะอืม เนี่ยคิดถึงบางทีคอยส่องคอยมองอยู่นะถ้าส่องได้มองได้เขาก็จะทำนะแต่อาจจะไม่ได้แสดงตัวอะไรมากมายนะคะ อืม แล้วก็มาดูแนวโน้มซิความสัมพันธ์ในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ยระหว่างคุณกับเขาคนนั้นจะเป็นยังไง ขอห้าใบนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาเน้นๆเนี่ย เอารายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ มีแววดีอยู่นะ มีแววดีอยู่ แต่คนกองนี้ก็อย่าเล่นตัวเยอะอารมณ์ประมาณนี้เปิดโอกาสให้เขาได้ทักทายคุณง่ายๆหน่อยหรือไม่ตัวคุณก็อาจจะสร้างสถานการณ์สร้างเรื่องในการทักทายเขาการเป็นฝ่ายที่ยอมเข้าหาก่อนอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายแพ้นะคะแค่เปิดโอกาสเนาะให้เหมือนตัวเองมีทางเลือกเขาก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูง อาถามว่าเขายังชอบเราไหมอาจริงๆจากหน้าไพ่เขาก็ยังคงชอบเรานะแต่ว่าแม้ว่าจะเป็นการชอบแบบอารมณ์คนเจ้าชู้อารมณ์ผู้ชายหลั่นล้านะจ๊ะอืมแต่เรามองว่าความสัมพันธ์น่ะมีดีกันบ้างมีตีกันบ้างถ้าเกิดได้กลับมาคุยกันนะในบางกรณีเฉยๆนะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าห่างหายกันไปแบบบล็อกกันถึงขั้นแบบไม่มองหน้าไม่มองตาอาจจะไม่ได้เหมาะกับกองนี้นะแต่กองนี้เรารู้สึกว่าจะมีอารมณ์ได้กลับเข้ามาพูดคุยกันค่ะในสามเดือนนี้แต่ให้ระวังนิดนึงทัศนคติบางอย่างอารมณ์บางอย่างก็คงยังคงฉุนเฉียวมีเกณฑ์แบบว่า เอ่อทั้งร้ายทั้งดีนะคือสามวันดีสี่วันไข้อารมณ์ประมาณนั้น ตีกันบ้างรักกันบ้างชอบกันบ้างแล้วก็กลับมาตีกันอีกแล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ตัวเราค่อนข้างที่จะมีความหยิ่งในตัวเองอยู่พอสมควรเหมือนกันมีความมั่นหน้ามั่นโหนกเหมือนกันไม่ต่างจากเขาแต่อารมณ์เรารู้สึกว่าแรกๆอาจจะแบบว่ามีอารมณ์พึงทัดอารมณ์ด้านลบพร้อมบวกเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่พอคุยกันไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นนะ อ้าวมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าอะไรพูดคุยให้มันชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นออกมาในเชิงบวกมากขึ้นด้วยซ้ำบางคนมีเกณฑ์ได้พูดคุยแบบว่าเรื่องของการคบหาแบบจริงจังได้เรื่องของการแต่งงานเรื่องของการย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ด้วยซ้ำนะเนี่ยสำหรับบางคนนะคะ ผลไพ่ก็ออกมาดีนะยังไงก็ตบมือให้ตัวเองแล้วก็ เหมือนไพ่บอกว่าถ้าอยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้เราพยายามได้ไหมพยายามได้ รักคือการให้รักคือสิ่งดีๆที่เราอยากจะมอบให้อยากจะยื่นให้เขาดังนั้นตัวเราถามตัวเองก่อนว่าเรารักเขาจริงๆไหม หรือแค่อยากเอาชนะหรือแค่ความเหงาชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่ามันเหมือน ได้อะไรมาบางอย่างมันก็ต้องเสียอะไรบางอย่างไปเนาะเรากล้าที่จะเสี่ยงไหมการลงทุนนี้มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ยังไงด้วยความที่หน้าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะ happy อยากทำอะไรให้ทำนะคะในด้านเชิงบวกของความรักนะจ๊ะมาดามเอาใจช่วยนะขอให้คุณสมหวัง happy มีความสุขนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา